あなたが一緒だといつもすぐ任務をクリアできます。 <laughs> あなたの指揮力を気に入っています。
อ่ะครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ
じゅうにさいの時のあの任務は今でも昨日のことのように覚えています。
Herrscher ที วี นะครับผมก็อยู่กับเกม honkai impact 3 นะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็อยู่กับเนื้อเรื่องในบทที่ สิบแปด ใน อี พี ที่ สาม กันเลยนะครับผมต่อจากบทที่แล้วนะก็เป็นเนื้อเรื่องที่ดีนะครับผมถือว่าเป็นเนื้อเรื่องที่เออสนุกดีอาจจะไม่ได้มีอะไรเข้มข้นก็มีบ้างอะเนาะเออใช่มีบ้างอะเนาะแต่ก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ก็โอเคอยู่โอเคอยู่ในระดับหนึ่งนี่ไม่มีใครทีมถูกกวาดล้างโอเคเราไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม อ่ามากันแล้วที่มุมหนึ่งของถนนเกิดรอยลากเป็นทางยาวตามพื้นหิมะ ที่ด้านปลายสุดของเส้นนั้นคือเมซึ่งหยุดนิ่งอยู่บนพื้นน้ำแข็ง เธอตวัดดาบฟันกำแพงน้ำแข็งที่อยู่เบื้องหน้าจนขาดสะบั้นเธอเป็นคนเดียวที่เหลืออยู่ท่ามกลางโลกสีขาว <coughs> เอ๊ะทำไมรอบนี้บั๊กเยอะจังนี่นี่ตัวคำสั่งอะ เธอป้องกันการโจมโอเคหายไปแล้วตัวคำสั่งเธอป้องกันการโจมตีสุดท้ายของแฮชเชอร์แห่งน้ำแข็งเอาไว้ไว้ได้ไว้ได้ในวินาทีสุดท้ายพลังที่สูญเสียไปอันเนื่องมาจากกระทาแห่งคูอันก็กำลังกลับคืนสู่ร่างกายอย่างช้าๆลาเวน โอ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 ผมเอาโอกันช่วยตอบหน่อย เมย์ส่งเสียงเรียกผ่านเครื่องมือสื่อสารแต่สิ่งที่ตอบกลับมามีแต่ความเงียบ เออผมลืมอะไรอย่างนึงผมผมลืมจับเวลาเดี๋ยวผมอัดคลิปยาว เดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวเพื่อนต้องจับต้องจับอ่านี่ ข้อมูลที่กระจัดกระจายค่อยๆประกบกันเป็นคำตอบที่เธอไม่อาจไม่อยากจะเชื่อ พลังฮองไกไหลมารวมกันประกายสายฟ้าประกายสายฟ้าเล่นไปทั่วร่างกายพลังของแฮชเชอร์สายฟ้าฟื้นคืนชีพอีกครั้ง เธอต้องการหาตัวแฮชเชอร์แห่งน้ำแข็งซึ่งเป็นต้นตอให้เจอ เพื่อสืบสาวเรื่องเอ่อเพื่อเพื่อสืบสาวราวเรื่องทั้งหมด โอเค
行動開始。
บทที่แล้วพี่เมย์ได้เกิดการปะทะกันนะครับผม เกิดการปะทะเกิดขึ้นนะ โอ้โห ว้าว โบ โบโอเคใช้ใช้เพื่อ ฮึบ ฮึบ วู้
振りから。
แสงและเงาเกมนี้ก็ยังดีเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือนี่ โบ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  โบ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  อ้าวหมดแล้ว อึ๊บลงมา เม ลาเว่นเรียกนะเลเว่นเลเว่น มีสัญญาณรบกวนดังขึ้นมาจากเครื่องมือสื่อสารตามด้วยเสียงที่อ่อนแรงของลาเว่นเลเว่น เลเว่นเกิดอะไรขึ้น โอ้ โอ้หักหลังพวกเรา โอ้ โอ้ อ่านผิดอ่านถูกขอไปครับผมโอ้ โอ้ทำไม ฉันไม่รู้แต่เขาใช้คาถาแห่งดูอันกับเธอแถมยังจู่โจมฉันจากด้านหลังด้วย กุญแจสวรรค์ถูกเขาขโมยไปแล้วแต่หากไม่มีการยืนยันตัวตนเขาก็ไม่สามารถใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เธอเป็นอะไรไหม บอกตามตรงไม่ค่อยดีลูกดอกที่เข้าที่เขายิงฉันท่าทางจะเป็นพิษต่อระบบประสาท แต่ไม่ต้องสนใจฉันฉันจะหาวิธีแก้ปัญหาเองเธอรีบตามพวกพวกเขาไป อย่าปล่อยให้เจ้าเจ้าพวกเจ้าหมอนั่นพาตัวแฮชเชอร์ไปได้ ดูแลตัวเองด้วยฉันจะได้ตามแฮชเชอร์ไปเอง เมยังมีข่าวร้ายอีกอีกอย่าง ดูรันเดลกำลังมุ่งหน้าไปหาเธอ
私の番ですね。
โอ้โหนี่ไงมาแล้ว วาคิเลียสเก่งสุด โอ้ยโอ้เต็มหน้าเลย อืบ โบ โอ้โห อ่ะนี่ไงมาแล้ว
こちらです。
ดูรันเดล ไลเดนเมเธอยังสู้ไหวไหม แน่นอน งั้นก็ตามมาเราไม่มีเราไม่มีเวลาแล้วนี่อีเห็นดูรันเดลนี่มัน อีชื่นใจไปกันเถอะ โอ้ยหลานเอ๋ยชื่นใจอย่างแรงเลย โอ้ย ภายในสวนที่เงียบสงบทุกอย่างหยุดนิ่งไม่มีสิ่งมีชีวิตใดๆราวกับ ว่าแม้แต่เวลาก็ถูกแช่แข็ง แฮชเชอร์แห่งน้ำแข็งลอยอยู่ที่ด้านบนสุดของน้ำพุไม่มีใครรู้ว่าเธอมีสีหน้าอย่างไรภายใต้ผ้าคลุมสีดำผ้าคลุมหน้าสีดำ แม้จะผ่านการต่อสู้กับแฮชเชอร์แห่งสายฟ้ามาแล้วแต่ตอนนี้เธอกลับนิ่งสงบ เธอกำลังเฝ้ารออะไรอยู่บางทีอาจจะมีเพียงชายคนนั้นที่จะเข้าใจ โอ้เดินย่ำหิมะเข้ามาพร้อมกับเสียงเสียดสีของร่างกายที่เป็นโลหะ เขาเดินโซเซไปที่แฮชเชอร์และเรียกชื่อเธอเบาๆ อัน อันอาน่าแอนนา แอนนา เราพบกันอีกแล้ว น้ำแข็งที่ปกคลุมทั่วบริเวณคลายตัวลง แฮชเชอร์แห่งน้ำแข็งเงยหน้าขึ้นช้าๆสายตาของเธอหยุดอยู่บนใบหน้าซึ่ง แปะเปื้อนไปด้วยหิมะของชายหนุ่ม เธอลอยไปหาเขาน้ำแข็งในสวนที่ถูกแช่แข็งเริ่มละลายเวลาก็เริ่มจะเดินอีกครั้ง นึกไม่ถึงเลยว่าเราจะได้พบกันอีกครั้งในสภาพนี้ คือ คือ Herrscher of Ice นะครับผม Herrscher แห่งน้ำแข็งส่งเสียงพึมพำซึ่งยากจะเข้าใจ นั่นต้องเป็นเสียงของความเศร้าโศกเสียใจแน่ โอ้สอดมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อและหยิบสร้อยคอที่มันวาวออกมา มันเป็นคนละสีกับร่างโลหะของเขา จี้ห้อยคอเส้นนี้ส่องประกายแสงที่อบอุ่นออกมา แอนนา เธอยังจำจี้ห้อยคออันอันนี้ได้ไหม อ๋อ โอเค เริ่มเข้าใจแล้วว่าทำไมโอ้ถึงหักหักหลังพวกเรานะ โอ้โอ้อ่านโอ้กัน อ่านผิดอ่านถูกขออภัยครับผม อืมอ่า อีกครั้งหนึ่งเธอยังเก็บเอาไว้หรือเปล่า แต่เธอคงไม่ แต่เธอเป็นคนไม่ค่อยระวัง คงทำไม่ได้ทำมันหายไปแล้วหรอกนะ โอ้มองไปที่แฮชเชอร์แล้วยิ้มอย่างขมขื่น แต่ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ของสำคัญอยู่แล้ว ไม่ว่าเธอจะจำได้หรือไม่หรือไม่ ฉันก็จะทำตามหน้าที่ของตัวเอง ไม่ต้องห่วง ไม่ว่าวันนี้จะเกิดอะไรขึ้น ฉันก็จะอยู่เคียงข้างเธอ ชีวิตที่เธอมอบให้นี้ ขออุทิศให้เธอตราบจนวินาทีสุดท้าย คำพูดของโอ้นุ่มนวลแต่ทรงพลังเขาค่อยๆยื่นมือออกไปเพื่อสัมผัสใบหน้าของแฮชเชอร์ แฮชเชอร์แห่งน้ำแข็งไม่ได้หลบ มือจากกลอันสั่นเทาของเขาแตะที่ใบหน้าของเธอ แขนกลของเขา ไม่อาจรับรู้ความรู้สึกใดๆและใบหน้าของแอนนาก็ไม่สามารถรับรู้ถึงการสัมผัสได้ แต่ดูเหมือนจะเกิดแรงกระเพื่อมขึ้นเบาๆระหว่างสองระหว่างคนสองคน
アナ、
ระหว่างทั้งสองคนดิ
君がまだ諦めてないのはわかる。
เอ้า ไม่มีซับ
自分を思い出せ。
ผมแตกไฟล์แล้วนะ
崩壊に心を飲み込まれないように。
フクロウ。
邪魔するな、雷の律者。
โอเค ไม่มีซับแตกไฟล์นี่
行きましょう。
ค่าการกัดเซาะของน้ำแข็ง โอเค อึบ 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 อึบ
行動開始。
อึบ โอเค อึบ อึบ โอเคเปลี่ยน
私の番ですね。
อึบ ดูลันเดลฉันดูลันเดล เฮ้ย
来年の
อึบ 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 โอเค เฮ้ย โอ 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 โอ้ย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  ฮึบ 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 โอเค ฮึบ ฮึบ ค่าการกัดเซาะของน้ำแข็ง โอ้ อ๋อเป็นคู่รักกับแอนนา หรือว่าหรือหรือว่าไม่ได้เป็นอยู่ก่อน แอนนานี่อยู่ในฝ่ายของจิ๊กซอว์ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะหรือว่าอยู่ของพี่มิสการ์ด แอนนาชาลีเอ็ก ใช่ไหมไม่รู้ชื่อเต็มนะจำไม่ได้เหมือนกัน ฮึบ เออโอ้ยโอ้ยโดนแล้ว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  โอ้ไม่ดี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 เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยท่านดูรันเด้าเจ็บท่านดูรันเด้าฮึบฮึบฮึบ โบโอเค โบ
吠えなさい、クリから。
คุริคาระ ฮึบ เอ้าเอาเอาจบแล้วอ่ะ
行きましょう。
โอเค เมื่อฝ่าวงล้อมของปีศาจฮองไกได้ทั้งคู่ก็มาถึงเบื้องหน้าของโอ เมเงียบโอ โอโอโอ นายรู้ไหมว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่ แน่นอน ฉันจะช่วยแอนนาด้วยการปลดปล่อยเธอจากพันธะพันธนาการของแฮชเชอร์ให้เธอกลับ ให้เธอได้กลับมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง ฉันรู้จุดประสงค์ของอสรพิษแห่งมิสการ์ดพวกเธอ ต้องไม่ให้โอกาสฉันแน่และฉันก็ไม่มีทางเลือกอื่น แต่ว่าไลเดนเมย์ในเมื่อเธอสามารถควบคุมพลังของแฮชเชอร์ได้แอนนาก็ทำได้ โอ้คว้ามือของแฮชเชอร์แห่งน้ำแข็ง ร่างของเธอ ร่างของทั้งสองคนกำลังจะถูกกลืนหายไปกับพายุหิมะ ฝันไปเถอะว่าจะหนีพ้น ดูรันท่านดูรันเด้าพุ่งทะยานขึ้นฟ้าเพื่อไล่ตามไปราวกับดาวหางสีน้ำเงิน เมย์ยังคงยืนอยู่ที่เดิมความลังเลและคำคำถามตีกันอยู่ในใจ คืนวันที่ผ่านไปหลังจากหลังออกจากนางาโซระเธอก็รู้ว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับทางเลือกนี้ในท้ายที่สุด เพื่อเด็กสาวคนนั้นเธอตัดขาดโชคชะตาของเธอใช่ตราบใดที่ทำเพื่อสิ่งเหล่านั้นสิ่งเหล่านี้ เธอต้องผนึกแฮชเชอร์แห่งน้ำแข็งให้เธอต้องผนึกแฮชเชอร์แห่งน้ำแข็งได้แน่ โอ้ มาแล้วมาแล้ว ตึงๆไปจ้า โอเค เสียงลมหนาวพัด อึกอึกอึ้งอึกเอ่อพัด เสียงลมหนาวพัดลิฟต์อวกาศซึ่งอยู่ท่ามกลางพายุสั่นไหวไปมา ดวนเด้าอ้อมไปดักหน้าแฮชเชอร์อย่างรวดเร็ว ทั้งสองฝ่ายประจันหน้ากัน ไลเดนเมย์จ้องมองศัตรูเธอต้องผนึกแฮชเชอร์ให้ได้แม้ว่าจะไม่มีคาถาแห่งดูอันก็ตาม ดังนั้นเธอจะแพ้ไม่ได้ ยังไงก็คงโน้มน้าวเธอไม่สำเร็จสินะ ไม่ต้องพูดมากฉันไม่ยอมให้นายขัดขวางฉันแน่ งั้นก็เข้ามาเลย อ๋อหยิบอาวุธขึ้นมาในขณะเดียวกันเสียงกรีดร้องอันแหลมสูงดังออกมาจากพายุ นี่ โอ้โห ชอบอะเนื้อเรื่องดีมากถ้ามีให้คะแนนผมจะให้เต็มสิบเลยฮะเนื้อเรื่องนี้ อาจจะ สนุกไหมก็สนุกในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้สนุก อาจจะสู้ Open World ไม่ได้ Open World งาน เอ็ม วี พี จริง แต่ก็โอเคอะโอ้โห โอ้
吠えなさい、
อย่างชอบเลย
国から。
คือเขาเริ่มมาทำพวก ซี จี เอาทำไมติดสัญลักษณ์นารุกามิเต็มเลยตรงนั้นอะมันบั๊กอะไรนะนู่นนู่นนู่นดูดินู่นสัญลักษณ์นารุกามิเต็มเลย เดี๋ยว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 ดูดูดูโอ้อ่อยกับผักผักสวนครัวเลยลูกเอ๋ย อือ
一刀両断。
อือโอเค อือ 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 เราไม่มีธาตุไฟเราไม่มีธาตุไฟ เราไม่มีธาตุไฟไม่ต้องหวังอะไรจากเรา เรามีแค่ไฟฟ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยอย่าอย่า
国から。
พี่เมย์ก็เป็นตัวเล่นสนุกอีกตัวเลยนะหลบ skill ดีตัวมันโอเคอ่ะ อือ แต่ว่าถ้าความสนุกในตัวละครเนี่ยผมขอยกให้ดวนเด้ากันดวนเด้าเออาเออะ บี เค ไหมเขาเรียก บี เค ไหมชื่อย่อ อือ โบโอเค ได้ละ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ฮึบ นี่ เฮ้ย เอ้าแช่แข็งตัวเองเฉย เอ้าหายตัวโอ้โห เยอะนะ เยอะนะเราอะ เยอะนะเราอะ เยอะนะเราอะเยอะนะเราอะ ไม่เปิดตีก่อนร้อยมันแน่นก่อนอ่าพอมันอยู่ตรงนี้แหละ
目覚めよ、
มันจะอยู่หนึ่งที่หนึ่งพักสักพักหนึ่งถ้าเป็นบอสที่ปวดหัวหน้าดูเนี่ยแอนนาเนี่ย
栄養の象。
โบ โอเคจิ้ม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 ไม่เข้าด้วย โอ้มันแช่แข็งมันแช่แข็งน้องแช่แข็งตัวเอง อ๋อสับวืดโอ้เรียบร้อยเลยอย่างงี้ไปหาน้องแป๊บ ปึ๊บโอ้ยน้องกายาเหล็กเหรอ สายกายาเหล็กเหรอ ไม่เข้าอีกแล้ว โอ้ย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  โอเค อืบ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 โอเค อืบโอเค อืบโบเอ้าสับสับไว้โอ้ยพี่เมย์บักพี่เมย์บักโอเคลงมาละฮึบ อืบ อืบโอเค อืบไปเลย
栗から。
พ่นไปเลยฮะพ่นมังกรใส่น้ำแข็ง อืบ โบโบโบ โบ โบโบ
やめろ！アナを傷つけるな！
อย่านะ อย่าทำอะไรกับแอนนา โอ้
キアナちゃん。
โอ้ เอ้ยหน้าคล้ายเคียน่ามาก วินาทีที่ผ้าคลุม หน้าแตกออกภาพที่คุ้นเคยก็ปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าเมย์ หือ เธอพยายามสงบสติอารมณ์และ และเงื้อมและ งอเอืองอเงือมเงือมเอองอเอือเงือเงือโงเงื้อเงื้อดาบขึ้นอีกครั้งเงยดาบขึ้นอีกครั้งเออ แต่คราวนี้ โอ๊บ อ๋อกลับใช้ร่างกายของตัวตัวเองเข้ามาขวางคมดาบ ไรเดนเมย์ถ้าจะฆ่าเธอก็ข้ามศพฉันไปก่อน นี่ โอ้ โอ้ ร่างกายของโอ๊คได้รับความเสียหายอย่างหนักจนเต็มไปด้วยประกายไฟ แต่เขาไม่มีทีท่าว่าจะยอมจำนนเลยแม้แต่น้อย ในระหว่างที่มองโอ๊คด้วยความสับสนอยู่นั้นเมย์ก็รู้สึกว่าฉากนี้ช่างคุ้นเคยยิ่งนัก
この命と引き換えに
นี่ไง
キアナちゃんを連れ戻せるなら喜ん
ฉันเลย ถ้าหากการสละชีวิตของฉันสามารถแลกให้เขากลับมาได้ฉันยินดี
で捧げます。
นี่นี่มันฉากที่คุ้นเคยนะพี่เมย์
この命は
เพราะชีวิตนี้ของฉัน
彼女に救われたのですから。
ก็กลับคืนมาได้เพราะเขาช่วยเอาไว้เหมือนกัน ชายที่อยู่เบื้องหน้าคนนี้ก็เหมือนกับเธอและทำแบบเดียวกันกับเธอทุกอย่าง ชีวิตของฉันเป็นคนมอบชีวิตของชีวิตของฉันเธอเป็นคนมอบให้แม้จะต้องตายฉันก็จะต้องปกป้องเธอให้ได้ ไรเดนเมย์มัวลังเลอยู่อะไรอยู่ ลำแสงพุ่งมาจากด้านหลังเธอปลายหอกอันแหลมคมพุ่งตรงไปที่โอ ขณะเดียวกันก็มีพายุเกิดขึ้นใจกลางสนามรบ อ่า พลังงานมหาศาลที่สะสมอยู่ในคอแฮชเชอร์ ไหลทะลักออกมา ทั้งคู่พยายามต้านทานแต่มันถาโถมเข้าใส่อย่างบ้าคลั่งและกลืนกินพวกเธอราวกับคลื่นทะเลยักษ์จนทำให้เกาะคอรัสสั่นไหวไปทั้งเกาะ ธารน้ำแข็งที่พุ่งพ่านดูราวกับบัวหิมะที่เบ่งบาน คลื่นความเย็นปกคลุมโลก Herrscher แห่งน้ำแข็งและโอ๊คหายไปอย่างเงียบๆ นี่ ไปเลยทั้งคู่ เข้าใจแล้วหนูทรยศโอเค ไม่เป็นไร ไปเลย เชียร์อยู่ฮะ ที่มุมหนึ่งของเมืองโอพยุง Herrscher แห่งน้ำแข็งให้เดินไปข้างหน้าอย่างอย่างยากลำบาก ทั้งคู่เปราะบางเหมือนแผ่นน้ำแข็งบนพื้นที่สามารถ ที่สามารถเอ่อเอ่อ ทั้งคู่เปราะบางเหมือนแผ่นน้ำแข็งบนพื้นที่อาจจะปริแตกหากได้รับแรงกระแทก แต่ออฟยังคงประคองตัวเองเอาไว้เอาไว้ได้แม้ว่าแต่ละก้าวจะหนักอึ้งแต่ก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ เพราะความมุ่งมั่นในใจเขามีเพียงอย่างเดียว แอนนาฉันต้องทำให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปให้ได้ ดีครับผม สวยเลย โอ้ย เนื้อเรื่องดีนะ เนื้อเรื่องดี เนื้อเรื่องดี โอเคครับ โอเค ไม่มีอะไรเพิ่มเติมใช่ไหม อันนี้แฟ้ม อ่ะ เดี๋ยวมาอ่านประวัติของโอ๊คกัน codename โอ๊คชื่อ เฉินเถียนหวู เพศชาย อายุ สิบเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม เซนติเมตร น้ำหนัก ความลับนะครับผม ประวัติ โอ๊คหนึ่งในเสนาธิการของอสรพิษแห่งมิสการ์ด เชี่ยวชาญในด้านการหาข้อมูลและซุ่มโจมตี มีหน้าที่คอยให้การสนับสนุน ด้านข่าวกรองและข้อมูลจากทั่วโลกแก่อสรพิษแห่งมิสการ์ด เขาเปรียบเสมือนเขี้ยวของอสรพิษแห่งมิสการ์ดซ่อนแฝงไว้ในโลกบนพื้นบนดิน โอ๊คเดิมเดิมทีมีชื่อว่าเฉินเถียนหวู เขาได้รับการช่วยเหลือจากสงครามฮองไกที่เกิดขึ้นในกรุงมะนิลาเมื่อปี สองพันสิบห้า และรอดแม้จะรอดชีวิตมาได้ แต่ครอบครัวของเขาก็ต้องสังเวยชีวิตในสงครามฮองไกครั้งนั้น และร่างกายของเขาเองก็ถูกกัดเซาะอย่างรุนแรงหลังจากนั้นโอ๊คโอ๊ค ได้เสาะหาวิธีรักษาตัวเองไปทั่วทุกที่ เขาจึงไม่ลังเลที่จะก้าวเข้าสู่โลกใต้ดินอันมืดมิด ในช่วงเวลานั้นเขาถูกจ้างโดยองค์กรที่มีชื่อว่ากลุ่มพันหมัด ทำให้ มีที่ยืนได้ด้วยตัวได้ด้วยความสามารถของตัวเอง พร้อมกับการตรวจสอบความจริงเกี่ยวกับสงครามฮองไกที่เกิดขึ้นในบ้านเกิดของตัวเองไปด้วย หลังจากนั้นเฉินเถียนหวูก็ได้รู้จักกับเลเว่น ซึ่งเป็นทหารรับจ้างของฝ่ายตรงข้ามโดยบังเอิญ และได้รับการชื่นชมจากเธอหลังจากพัดหลังจากกลุ่มพันหมัดล่มสลาย เฉินเถียนหวู ก็ได้เข้าร่วม กับอสรพิษแห่งมิสการ์ด ตามคำแนะนำของเลเว่นและได้รับ codename ว่าโอฟเฉินเถียนหวู มีความมุ่งมั่นและความอดทนมากกว่าคนทั่วไป เขาได้รับเลื่อนเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งเป็นเสนาธิการอย่างรวดเร็ว และร่างกายที่ถูกฮองไกกัดเซาะของเขาก็ถูกเปลี่ยนเป็นอวัยวะเทียมภายใต้เทคโนโลยีของอสรพิษแห่งมิสการ์ด แม้ว่าชะตากรรมแห่งความตายจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แต่มันก็ช่วยยืดอายุไขให้เขาได้ไม่น้อย ทุกวันนี้โอก็ยังคงใช้เครื่องเครื่องเครือข่ายข่าวกรองขนาดใหญ่ของอสรพิษแห่งมิสการ์ดเพื่อค้นหาข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับฮองไกอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นเพราะเขาสิ่งที่เขาได้ประสบมาทำให้จงเกลียดจงชังฮองไก หรือไม่ก็อาจจะเป็นเพราะเขายังมียังคงมีความลับอื่นที่ไม่มีผู้ใดล่วงรู้ อ่า ประมาณนี้ โอเค เนื้อเรื่องดี เรื่องดี ชอบครับหลังๆนี้เขาเริ่มใส่ ซี จี เริ่มอะไรนะ โอเคนะผมว่าโอเคเลยทำดีขึ้นเยอะ พัฒนา อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับบทที่ สิบแปด นะครับผมใน อี พี สุดท้ายนะครับผม อี พี บทที่ สิบแปด นี้ก็ อี พี น้อยหน่อยนะ พอดีทำแบบรวบรัดตัดตอน ก็พยายามเอาคลิปมารวบให้ได้มากที่สุดนะ เพื่อลดการระยะเวลาการตัดคลิปพออาจจะตัดคลิปนานหน่อย แต่ว่าทุกคนก็ดูอย่างสะใจแบบเต็มตาแฉะไปเลยลูกเอ๋ย โอเค ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากสนับสนุนเรานะครับผมก็สามารถสนับสนุนผ่าน True Wallet ตามเบอร์ที่ขึ้นมาได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย และเจอกัน
天気が悪くとも崩壊を消滅させる任務を滞らせるわけにはいきません。
There's something missing from my bed. I'm staring at the ceiling, can't remember what I said. Let me whisper in your ear. I'm sitting here alone, but I wish that you were here. I'm feeling like I messed up and I'm sorry. I look up and my vision's getting starry. Wrapped up in my head, think back all the time about the things I never said.